นี่เนาะพี่น้องเนาะเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยคักขนาดเลยเนี่ย
เออสวย
ของเทียเลยพี่น้องเอ้ยนี่
สวยดิ
เสียบเลยเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะ
โอ้ยจะมันแซ่บ
กินข้าวกินข้าว โอ้ยคักขนาดเลยพี่ข้าวเหนียวเนาะ
โอ้ยวันนี้ยินดีมากที่ได้มาเจอท่านเนี่ย
เอากิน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 เลยพี่กินเลยกินเลยนี่ ผมได้ข่าวว่าน้ำปลาแดกพี่นี่โอ้ยดังไปฮอดไกลเลยครับพี่นี่
เอาใส่ละฮึ
โอ้พูดในฮอดทางละเอียดพี่นะผมจุดได้น้ำมาเลยได้อพี่นี่
ปะโทมาแตะไกลเลย
<laughs> มาแต่ไกลเนาะ พี่ยังขายอยู่พี่นี่
<laughs> ขายอยู่ครับผม
อ๋อผมมันเศร้าขายเหรอ
โอ้ยขายอยู่เด้มาต้องขายเลยขายคน
โอ้ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะครับวันนี้เนาะครับมีโอกาสมาทางจังหวัดกรุงเทพเนาะครับเนาะมาเยี่ยมอ้ายไส้เรามาเยี่ยมเยียบเลยพี่น้องวันนี้เพิ่นถ่ายผมเคยหูจักอ้ายแล้วอ้ายเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นขายน้ำปลาแดกอยู่เพิ่นเป็นเฒ่าแก่แบรนด์น้ำปลาแดกยี่ห้อหนึงนะพี่น้องที่ผมเคยใส่เนาะครับเนาะ เพิ่นบอกว่าเขามาเลยนะอ้ายถ่ายอยู่หน้าบ้านอยู่หลังบ้านวะนะเดี๋ยววันนี้ยังถ่ายเนาะพี่น้องเดี๋ยวจะไปเบิ่งในวันเดี๋ยวน้องป่ะไปเบิ่งเลยวันนี้ เอาเนาะครับพี่น้องก็เฮาก็มาฮอดแล้วนี่ นี่เนาะครับเอา ขออนุญาตติดไม้นะครับพี่เนี่ยโอ้นี่เนาะครับพี่น้องว่าพ่อเจ้าของแบรนด์น้ำปลาร้าเพิ่นแล้วนะครับพี่เนาะ พี่ผมได้ข่าวว่าน้ำปลาแดกพี่นี่โอ้ยดังไปฮอดไกลเลยครับพี่นี่
เอาใส่ละฮึ
โอ้พูดในฮอดทางละเอียดพี่นะผมจุดได้น้ำมาเลยได้อพี่นี่
ปะโทมาแตะไกลเลย
<laughs> มาแต่ไกลเนาะ พี่ยังขายอยู่พี่นี่
<laughs> ขายอยู่ครับผม
อ๋อผมมันเศร้าขายเหรอ
โอ้ยขายอยู่เด้มาต้องขายเลยขายคน
โอ้ พี่เดี๋ยวผม
แซ่บก็ได้จะไปเศร้าขายไหนบ้าดิ
เอาพี่ผมหมดให้น้อยเนี่ยสนะคันว่าเสียไปดีเนี่ยเอาน้ำปลาแดก
น้ำปลาร้านัวคัก
น้ำปลาร้านัวคัก
นัวคักสมซื้อพี่น้องบ่ต้องห่วง
ไปสั่งซื้อทางไหนแน่เลยพี่เนี่ย
เพจน้ำปลาร้านัวคักครับน้ำปลาร้านัวคัก
ครับน้ำปลาร้า ครับ
เข้าไปเลยครับน้ำปลาร้านัวคัก
ตำยังกระเสียบ
ตำยังกระแซ่บ
บ่เสียบไปหาหมอ
บ่แซ่บไปหาหมอเจ้าป่วยป่วยป่วยเลย
เดี๋ยว <laughs> แสดงว่าจะป่วย
ขันบ่แซ่บแสดงว่าป่วย
ครับ นี่นะครับเพิ่นเป็นเจ้าของแบรนด์น้ำปลาแดกนัวคักเนี่ยพี่น้องเนี่ยมื้อนี้ก็สิตำบักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะพี่เนาะ
ตำหงตำหงโทษ
ตำบักหุ่งตำบักหุ่งกับหยังเนาะพี่กับย่างหมูบ่
ตำหงกับหมูย่าง
กับย่างหมูแซ่บๆพี่น้องนี่พี่น้องฝากได้เลยพี่น้องเด้อ
ครับผม มาครับโอ้ยบ่ได้เตรียมตัวอย่างไรนะเมื่อหอดว่าไอ้ผมมาหาเด้อพะนะ
โอ้ผมกับบ่ฮู้เนาะครับพี่
ตลาดกระปิดฝนกระตกน้ำกระสิท่วมกรุงเทพปวดหัวเลยผม
ครับเดี๋ยว
บ่ได้เตรียมตัวหลาย
มื้อนี้เฮาสรุปตำบักหุ่งเนาะพี่เนาะ
ตำหง
ครับเอาเมนูง่ายๆเนาะมื้อนี้มีโอกาสมาเยี่ยมอยู่ทางจังหวัดกรุงเทพเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผม ครับผมจังหวัดกรุงเทพครับ
อยู่หม้องไหนครับพี่ในหม้องนี้
กรุงเทพตอนนี้อยู่เขตดุสิตครับผม
ครับผู้ใดบ่มีช่วงนี้เศรษฐกิจแย่ก็มาขอน้ำปลาแดกเพิ่นไปกินได้เลยพี่น้อง
มาขอได้บ่มีปัญหา
<laughs> นี่เนาะพี่น้องนั่น
บ่ยากบ่ยาก
นี่แหละพี่น้องเด้อน้ำปลาแดกนัวคักเพิ่นแซ่บอีหลีพี่น้องนัวคักอีหลีไปเบิ่งคลิปเก่าจ่าชาติเด้อพี่น้องเด้อ
นัวคักสมซื่อ
เคยเอาของอ้ายเราไปใส่เบิ่งแล้วโอ้นัวคักดูดนิ้วดูดทุกนิ้วเลยพี่นี่
คันบ่แซ่บป่วยเจ้าป่วยเลยบ่แซ่บเ
บ่แซ่บนี่ป่วยเลย เอาเดี๋ยวไป
มีจำหน่ายอยู่ร้านละน้องหนึ่งอย่าง
ซอยละน้องหนึ่งอยู่ใกล้นี่มีครับ
อยู่ซอยละน้องหนึ่งนะครับเนี่ย
ละน้องหนึ่งร้านพี่เสือ
อ๋อครับครับเอาพี่ฝากร้านด้วยกันร้านยัง
ร้านพี่เสือพาณิชย์
ร้านพี่เสือพาณิชย์อยู่ตรงไหนครับพี่เนี่ยถนนไหนเนี่ย
ร้านทองใสพาณิชย์อยู่ตรงซอยละนองหนึ่งครับ
เดี๋ยวพี่ขายอย่างหนอ
ผมขายของชำ
โอ้ขายของชำ
อุปกรณ์ทุกอย่าง
อ๋อครับครับ
ขายเครื่องส้มตำส้มอะไรทุกอย่างครับ
ครับครับครับ
ขายของซ้ำเนี่ยมีอย่างแน่
ขายของชำ
มีถุง
ถุงดำ
มีถุงดำ
ถุงดำ
มีไม้
มีไม้
มีขี้ดิน
มีขี้ดิน
บ้าแต่ไม่ได้ขายถุงดำซ้ำเลย
โอ้ย
ขายเนี่ยครับเรื่องปลาหมึก
ว่าไปเนาะเจ้าเนาะเอาเดี๋ยวไปตำหุ้งพี่น้องมาเนี่ย เอาละครับพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาตำบักหุ่งสู่อ้ายเรากินนะพี่น้องเด้อมื้อนี้ ครับพี่เปิดไมค์หรือเปล่าเนี่ย <laughs> นี่เนาะครับเจ้าของแบรนด์เพิ่นกำลังกันสิย่างอะไรอยู่พี่มันสิใหม่ได้เนี่ย <laughs> เพิ่นกำลังเปิดไมค์อยู่ <laughs> สดคักสดเนี่ย เอาเนาะครับมื้อนี้ก็สิได้ตำบักหุ่งสู่อ้ายเรากินไอ้ใหม่ๆเด้อครับเนี่ยใหม่แล้วเนาะ <laughs> เอาเนาะครับ จังสิไปทางไหนตากล้องกันเลยมาเมืองไกลด้วยตากล้องมานี่เนาะครับนี่เนาะครับพี่น้อง ตำบักหุ่งสดๆเลยบักพริกเพิ่นมาได้เพิ่นได้มาจากทางใต้เลยพี่น้องได้บักพริกนี่ว่าเผ็ดแห้งเพิ่นว่าบ่ได้มาเผ็ดดอกเพิ่นว่าแซ่บแห้งเพิ่นว่าแต่ผมก็ว่าเผ็ดนะ <laughs> นี่นะครับก็ใส่ลงไปเลยบักพริกเฮาเนี่ย บ่ต้องยุ่งกันง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ดีมาเยี่ยมอ้ายเล่ามาเนี่ย มันก็อยากกินตำบักหุ่งฝีมือจ่าชาติเพิ่นว่า เอา เสียงดังจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อมาเนี่ย <laughs> นี่ใส่ลงไปเลยนี่มาใกล้ๆเด้อพี่น้องเนี่ย นี่เนาะครับอันแรกใส่บักพริกแล้วก็ใส่ผงนัว
ใส่หลายแซ่บหลายบ่
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายใส่หลายเนาะพี่เนาะ <laughs> บ่ใส่บ่แซ่บเลยผงชูรสผมบ่ใส่แตะมาเขาเลยครับเนี่ย <laughs> นั่นก็ผมใส่หมดเลย
ใส่หลายแซ่บหลาย
ครับโอ้ยใส่ได้กว่าหน่อยนะวิ่นเลยพี่น้องเอ้ย
เป็นยังคือวิน
โอ้ยถือของเข้าไปเลยได้พี่ <laughs> ธรรมดาเนาะพี่น้องอีสานมันเฮาเลยพี่น้องเอ้ย ไปพุ่นกินเขามาพี่กินเอียงเพิ่นมา นี่แหละครับมัน โอ้ขอบคุณอ้ายเพิ่นได้หลายนะเพิ่นต้อนรับอย่างดีเลยนี่น้ำตาลปี๊บด้วยพี่น้องเด้อ ใส่ลงไปเลย เพิ่นว่าสูตรนี้บ่เสียไปหาหมอเขามีที่เด็ดอยู่นี่
โอ้ยบ่แซ่บไปหาหมอ
บ่ทันปากเลย <laughs> เอานี่บักนาวนะพี่น้องเนาะ มะนาว มันอยู่บ่ยากเลยพี่น้องเออนี่วิถีอีสานอยู่นี่ก็อยู่กรุงเทพเนาะพี่น้องเนาะก็อยู่ง่ายๆเนาะพี่เนาะ นี่
กินง่าย
กินง่ายอยู่ง่ายเนาะพี่เนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยอีสานมันเฮามาต่อสู่ชีวิตก็บ่ได้เลื่อนรู้หยังเนาะ
นี่ยังแล้ว
ครับ แนวใดมันเสียบก็บ้านๆเนาะพี่เนาะ นี่ใส่ลงไปเลย
แซ่บแซ่บแซ่บ
โอ้ยนี่พี่น้องใส่ลงไปเลยเนี่ย มะเขือเทศ กลมๆเงยดูๆเด้อนี่พี่น้องที่เด็ดเท่านี่ ขาดว่าอะไรเลยนี่น้ำปลาแดกนี่
ไม่ยังล่ะ
นัวคักเพิ่นว่านัวสมชื่อเพิ่นดีพี่น้องเนาะคนนี้ท่านได้แก่เพิ่นเอาแต่ขายมาเพิ่นยันขาดทุน <laughs> เอาเสียวก่อนมันแก่แล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่นะ
โอ้ยอย่าเคยหลายเด้อ
จะเคยหลายเนาะที่หมด <laughs> เพิ่นว่าจงไปท้ายคลิปหน้านะเพิ่นว่า เอาใส่ลงไปเลยพี่น้องเด้อใส่หน่อยเสียบหน่อย
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายเสียบหลายกันอู้น้ำแดกเพิ่น
ใส่อุบาทอุบาย
นี่นะครับเนี่ยโอ้เพิ่นมึงนะพี่น้องเด้อ
หมวยได้หลายรถเมิด
นี่เพิ่นว่าบ่ใส่ผงชูรสก็ได้ของเพิ่นเพิ่นใส่ผงชูรสมาหลายอยู่ตัวนี้
มีจำหน่ายได้มีจำหน่ายบอกครับ
ซอยละน้องซอยละน้อง
อยู่ไสครับ อยู่ซอยแล้วน้องบ่ครับพี่ เดี๋ยวนี่ยัวไปเลยพี่น้องยัวพี่น้องยังยัวบ่เนาะ เออก็คักผู้เด้อพี่น้องเออนี่อีสานบ้านเฮาเนาะ นี่ คึบคึบคึบ บ่ต้องซิมเลยนี่แซ่บแล้ว ขาดน้ำปลาเด้อพี่น้องบ่ทันได้ลืมเด้อ <laughs> เดี๋ยวใส่น้ำปลาให้เพิ่นเดี๋ยว แต่ผมมันน้ำปลาแดกเพิ่นมันนัวแล้ว ผมเคยเอาไปใส่บริการเราอยู่ แซ่บอีหลี นี่เนาะครับพี่น้องเอ้ยเอาเต็มครกเลยมาเนี่ย เอา บ่แซ่บมันหูไปเนาะ ใส่บักเขือจักหน่อยนี่พี่น้องเอ้ย
บ่แซ่บเข้าไปโรงพยาบาลซะแล้ว
<laughs> เพิ่นว่าบ่แซ่บไปหาหมอเนาะพี่เนาะ
ป่วย
ป่วยเนี่ยล่ะเจ้าที่ นี่พี่น้องเอาแบบรสพิเศษเด้อพี่น้องเด้อควรก็ต้องเอาออกดอก
เออนั่นจังหอม
นี่รสพิเศษเฮาอยู่ง่ายกินง่ายเนาะพี่น้องเนาะ ก็พอดีเนาะครับมื้อนี้มีโอกาสเนาะครับมาทางจังหวัดกรุงเทพพี่น้องเอ้ยมาหาอ้ายเรา เพิ่นทางย่านบ่มาอยู่ก็เลยโอ้ยอ้ายเอ้ยสนุก เพิ่นว่าอยากกินตำหุงฝีมือเนี่ยนะเพิ่นว่า
คือว่าแซ่บคักแท้
อยู่ในคลิปก็ได้เสียจ้ะ
เออ
ผิดแต่ไม่มีปูหน่อยนะครับพี่วันนี้
<laughs>
<laughs> นี่พี่น้องเอ้ยเนี่ย ชักขนาดเลย
หมูก็ได้นะเนี่ยหมูเนี่ย
หมูก็ได้นนเดี๋ยวหมูน้ำเพิ่นนั่นตากล้องเฮาเพิ่นมาได้แล้วเพิ่นนะ
ครับผม
นี่
ข้อหมูข้อหมู ย่างทานเด้เพิ่นว่า
เอานี่พี่น้องเอ้ยสีสันเบิ่งเด้อ
อันนี้ดิท่านบ่มีแนวหายใจได้บ่เนี่ย
ข้าวบ่ครับพี่โอ้ผมมาผมข้าวหยังมาเนี่ย
อ่า
นี่โอ้ยสีสันกันประมาณนี้พี่น้องบ่เผ็ดหลายเพราะว่า มาอยู่ไทยเป็นจำนวนมากแล้วมันว่า <laughs> มาอยู่ไทยโดนพี่น้องเอ้ย เอานี่ละ เอาพี่มาชิมมึงนั่นนี่ แสียบแสียบดีป่ะ
เฮ้ยแซ่บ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 เดี๋ยวครับ
วันนั้นไอ้ซิมอยู่ดิ
แซ่บแซ่บเดี๋ยว
เอาพี่ซิมมึงนี่เจะคว้าของน้ำปลาแดกเพิ่น โอ้โห ยังไงพี่
แซ่บไปดี
แซ่บดีป่ะพี่
อันนี้ไม่ได้ตัว
เมียนบ่พี่ บ่เสียบว่าบ่เสียบด้วยพี่
มาอยู่กรุงเทพมาจำนวนมาก
เป็นจำนวนมาก เสียบพี่น้องเสียบแล้วเพิ่นว่าเอาเสียบแล้วก็เอาตัวเนาะ เอาเนาะพี่ น้องนี่ หมูย่างเลยพี่น้องเด้อคักขนาดเลยมันเนี่ย เสียบๆเลยมันเนี่ย แซ่บๆเลยเพิ่นว่า นี่แหละพี่น้องอีสานบ้านเฮาเนาะ เอาอยู่ง่ายๆแม่นครับมาตุ่มมาห่มเนาะพี่เนาะ
มาหากันมาอยู่มาตุ่มห้องกันเนาะมาเยี่ยมมายามกัน มาเยี่ยมมายามกันมื้อนี้โอ้ได้กินซ้ำนี่แหละ
ครับ นี่แหละ นี่เนาะพี่น้องเนาะเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้ออุ้ยคักขนาดเลยเนี่ย
เออสวย
ของเถี่ยเลยพี่น้องเอ้ยนี่
สวยนี่แซ่บ
มาเด้อพี่น้องเด้อมาแซ่บๆกันนะครับวันนี้
โอ้ ตำแซ่บปะนี่สิบ่ได้ดึงหูออกซะที
โอ้ยร้อนแล้วพี่
โอ้ย
ได้ดึงมาพี่น้องเอ้ยวันนี้เรียบร้อยเลยครับวันนี้
เดี๋ยวคันนี้บ่ได้เด้คันนี้บ่ได้เด้
เอ้า แม่นมาครับพี่เนี่ย
โอ้ ยอันนี้มัน
โอ้ยพี่น้องไปใส่กับพ่อแต่แนวเดียวพี่น้องเอ้ยเอา เดี๋ยวเพิ่นจัดไปให้แล้วพี่น้องเนาะเอาก็สำหรับจ่าชาติก็บ่ต้องเอาหลายเนาะพี่เนาะ เอายกพี่น้องเอา
พอกินข้าวแซ่บครับพอกินข้าวแซ่บ
น้ำไม่ต้องเดี๋ยวท้องเสีย คักขนาดพี่น้องเอ้ย นะ
สารคามนะบ่ต้อง
นี่พี่น้องเอ้ยนี่กับตำบักหุ่งนี่แหละ เสียบๆเลยครับมีไงเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้องเออมื้อนี้มาเที่ยวกรุงเทพมาได้กินตำบักหุ่งกับย่างหมูพี่น้องแซ่บๆกันเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ฮอดกรุงเทพมันได้กินตำบักหุ่งอยู่เนาะ
สุดยอดพี่น้อง ความแซ่บบ่ต้องบอกถึงเลย คักขนาดเลย ตำบักหุ่งแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านๆเฮานี่แหละ
ข้าวเหนียวกันด้วยกัน
พี่มากินด้วยกันพี่ กินน้ำกันเนาะ
โอ้ยเป็นจะเสียบเลย
น้ำมาแดกกูเลยพวกนี้ ผมว่างกันนี่โอ้ บังมาเลย เอาเลยครับพี่ โอ้ขาขนาดเลย
โอ้ย
โอ้ยพี่เมียนมาแล้วพี่
ไม่ เขาแซ่บกินเขาแซ่บเขากินเว้ยนั่นเจอกันด้วยปานนี้จะแซ่บ
เดี๋ยวพี่ช็อตนี้บ่ได้นะพี่ มันดูหมดเอายังเอาพี่เอากินข้าวเขานี่ แซ่บเลยเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะ
โอ้ยจะมันแซ่บ
กินข้าว โอ้ยขนาดเลยพี่ข้าวเหนียวเนาะ
ครับแบบนั้น
มาพี่มากินด้วยกันมาครับเนี่ย
ครับผู้ใดผู้แซ่บครับ
โอ้ย
เอาพี่
ย่างหมูอยู่ย่างหมูอยู่
หมอเด้อ
ย่างหมูอยู่
มาพี่มากินด้วยกันมาเนี่ย
ตำบักหุ่งกันบ่แซ่บไปหาหมอ แล้วย่างหมูอยู่ครับ
คักขนาดเลยพี่
ไปได้เลยครับ
สุดยอดเลยพี่ แซ่บแห้ง
มาเยี่ยมมายำให้พี่น้องทั้งกรุงเทพนี่พอได้การอยู่เนาะ
ครับ รายการเลยครับพี่โอ้บรรยากาศ
เนี่ยรายการอีกแล้ว
รสชาติก็คือกันเนาะ
อบอุ่นเลย มาพี่มากินด้วยกันเนี่ย นี่พี่น้องเอ้ยเพื่อนผู้นี้ยุ่มมันค่อยเสียบกินอะไรคนค่อยเสียบเนาะพี่เนาะ
แซ่บตัวปลาร้าเพิ่นแซ่บ
แม่นมันตำหุ่งนี่แซ่บแซ่บบ่แซ่บคุณชูก็บ่แดกได้อพี่
มันนัว มันนัวมันนัวมันนัว
อันบ่แดกบ่แซ่บตำไหนก็บ่แซ่บ
นัวดี
บ่เลยหย่องมาเลยพี่น้อง บ่แดกเพิ่นนัวอยู่ พี่อิ่มแล้วครับเนี่ย
โอ้ยอิ่มเลย
<laughs> อิ่มแล้วก็ว่าตัวนะ
โอ้ครับ
เอานะพี่น้องครับ ก็สั่นผมจะเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะพี่เนี่ย
ครับ
ครับก็สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะก็เอาบรรยากาศนี่นะครับบรรยากาศเฮา มายามพี่ยามน้องทั้งกรุงเทพพี่น้องก็สิฮู้จักดีเนาะกับบรรยากาศจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็บรรยากาศมันก็สิบ่ได้เลื่อนรู้บ่ได้หยังหรอกพี่น้องเอ้ยบรรยากาศอีสานบ้านเฮา แบบอยู่แบบพี่แบบน้องครับก็พอดีมาหาอ้ายแล้วนะครับอ้ายมาเมืองมาพี่นะครับ นี่นะครับก็เป็นอ้ายชายที่ผมเคารพนับถือนะพี่น้องเนาะอยู่ทางจังหวัดกรุงเทพกันมีโอกาสก็นี่แหละเพิ่นเจ้าของแบรนด์น้ำปลาร้าเนี่ยพี่น้องเนาะ
ครับผม
น้ำปลาร้าเนาะครับ
นัวคักครับผม
ฝากบอกคนนี้นะครับสั่งซื้อทางใดเลยนั่นเนี่ย
เพจน้ำปลาร้านัวคัก
น้ำปลาร้านัวคักนะพี่น้อง
search เข้าไปเลยครับผม Facebook
ครับ ผมมันเพิ่นเศร้าขายได้พี่น้องเห็นเพิ่นยังเงียบไป
ว้ายมันเศร้าขายไหนบาทดิ
เอานะครับมื้อนี้ก็
ขายดีปันนี่
แม่นเนาะพี่
ขายดี
ขายดีมันที่น้ำที่ทานนี่มาเนี่ย
ความเต็มทางอยู่นะ ความเต็มทางอยู่ซอยละน่องหนึ่งความเต็มทางอยู่ขายดีหลาย
ครับ เอาแล้วครับมื้อนี้ก็
แถวแถวสื่อสารสื่ออย่างนี้มีขายหมด
มี
ครับ
ปลาร้า
ขายหมดครับผมในเพจก็มีครับผม
แสดงว่าเกลือนเล่นมาครับเนี่ย
ครับเกินกันครับ
อ๋อพี่ผมถามนี่ มันได้ขายอยู่บ่
ขายดีครับ ขายดีขายดี
เอาครับพี่น้องครับ
มันแซ่บมันนวดแต่ใส่แกงก็ได้แค่นี้ใส่แกงก็แซ่บครับแกงโอ้ต้มยำทำแกงนี่แซ่บครับ
แม่นครับต้มยำทำแกงในบ่พี่น้อง ครับครับ
ผมมาขนาดเลยต้มใส่แกงอ่อมแกงหยังนี่แกงเนื้ออ่อมเนื้อเฮานี่
ครับ แม่นอยู่ นะ
หยอดใส่จังหน่อยนี่โอ้ยสุดยอดเลยครับ
สุดยอดเลยนะครับพี่น้องครับกะสำหรับวันนี้นะครับกะ
ทุกวันนี้เขาเน้นอันนี้แล้วครับเน้นสุก
ครับ เอากะบ่หลายอย่างห้างพี่น้องกะสำหรับคลิปนี้กะการทำในว่าใจที่บ่สุภาพจ่าชาติกับทีมงานนะครับอ้ายไส้ก็ขอโทษขอให้พี่น้องสุขุสุขคนในพี่น้องเด้อกะอาจจะมีการ ดื่มสังสรรค์จังหน่อยนะพี่น้องเนาะกะบ่ว่ากันนะพี่น้องเด้อกะนี่แหละครับบรรยากาศอีสีวิถีอีสานมาหาอ้ายหาไส้ก็เป็นบรรยากาศบ้านเฮาอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาพ้อกันพี่น้องมาพ้อกันที่ทางกรุงเทพสิให้ก็มีเด้
มันเป็นยังไง
บางที่ บ่มีเงินกินข้าวพี่
โอ้
เอานะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้คลิปต่อๆไปนะพี่น้องเนาะ ฝากจ่าชาติตรงล่าไปในอกวงใจพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้สิจากลาพี่น้องกันนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาพี่น้องสวัสดีครับวันนี้นี่ อ้าว
สวัสดีครับ
เจะเป็นคักเนาะพี่เนาะขายของเดียวเนาะเจ้านี่นะ